เรียนผู้เข้าร่วมประชุมวิชาการประมงประจำปี 2565 ทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวธิติพร สุภนิรันดร์ นักวิชาการประมงชำนาญการ ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงทะเลชุมพร ขอเสนอผลงานวิชาการเรื่อง พารามิเตอร์ทางการเจริญพันธุ์ของปลาลังที่พบบริเวณอ่าวไทยตอนกลาง เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าปลาลังเป็นทรัพยากรสัตว์น้ำที่มีคุณค่า และมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศ ปลาลังส่วนใหญ่ถูกจับได้จากเครื่องมืออวนล้อมจับ อวนลากคู่ และอวนติดตา ซึ่งมีการพัฒนาเครื่องมือประมงให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ส่งผลต่อทรัพยากรปลาลังในธรรมชาติ การจับในปริมาณมากย่อมส่งผลกระทบถึงพ่อแม่พันธุ์ปลาลัง รวมถึงโอกาสการวางไข่ และลูกปลามีโอกาสรอดเป็นตัวเต็มวัยพร้อมที่จะสืบพันธุ์ได้ บริเวณอ่าวไทยตอนกลางได้แก่พื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการศึกษาข้อมูลทางวิชาการของสัตว์น้ำประเภทปลาทูมาเป็นระยะเวลานาน และมีการออกมาตรการควบคุมการทำการประมงปลาทูลัง ซึ่งมีประกาศครั้งแรกในปี 2496 ส่วนการศึกษาชีววิทยาของปลาลังบริเวณอ่าวไทย มีมาตั้งแต่ปี 2506 ถึงปี 2548 แต่ยังไม่ปรากฏข้อมูลเฉพาะของบริเวณอ่าวไทยตอนกลาง ดังนั้นการศึกษาพารามิเตอร์ทางการเจริญพันธุ์ของปลาลังบริเวณอ่าวไทยตอนกลางย่อมเป็นข้อมูลที่สำคัญในการประกอบการพิจารณาเพื่อประโยชน์ในการบริหารจัดการทรัพยากรปลาลังที่เหมาะสมให้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่า วัตถุประสงค์ของงานวิจัยเรื่องนี้นะคะ เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างความยาวตลอดตัวกับน้ำหนักตัว ขนาดแรกสืบพันธุ์ อัตราส่วนเพศ ความดกไข่ และฤดูวางไข่ของปลาลังบริเวณอ่าวไทยตอนกลาง วิธีการศึกษาก็รวบรวมข้อมูลและเก็บตัวอย่างปลาลังจากท่าขึ้นสัตว์น้ำในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และชุมพร จากเครื่องมืออวนล้อมจับ อวนลากคู่ อวนลากเบ็ดตะเข้ และอวนติดตาที่ทำการประมงบริเวณอ่าวไทยตอนกลาง ในระหว่างเดือนมกราคมถึงธันวาคมปี 2561 เดือนละ 1 ครั้ง ครั้งละประมาณ 50 ตัวต่อเดือนต่อจุดเก็บตัวอย่าง ตัวอย่างที่ได้นำมาศึกษาในห้องปฏิบัติการโดยวัดขนาดความยาวตลอดตัวของปลา ชั่งน้ำหนักตัว ผ่าท้องปลาเพื่อจำแนกเพศ และดูพัฒนาการของระบบสืบพันธุ์ ชั่งน้ำหนักถุงน้ำเชื้อและรังไข่ นำรังไข่ของปลาในระยะที่ 4 ดองด้วยฟอร์มาลิน 10% สำหรับสุ่มตัวอย่างมานับจำนวนไข่ค่ะ ผลการศึกษาค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างความยาวตลอดตัวกับน้ำหนักตัวของปลาลังบริเวณอ่าวไทยตอนกลาง แบบไม่แยกเพศตามสมการ W เท่ากับ 0.0109 TL ยกกำลัง 3.0177 เพศผู้ W เท่ากับ 0.0108 TL ยกกำลัง 3.0194 และเพศเมีย W เท่ากับ 0.0112 TL ยกกำลัง 3.0107 พบว่าปลาลังบริเวณอ่าวไทยตอนกลางมีการเจริญเติบโตแบบไอโซเมตริกค่ะ ขนาดแรกสืบพันธุ์ ปลาลังเพศผู้มีขนาดแรกสืบพันธุ์ที่ความยาวตลอดตัวเท่ากับ 19.43 เซนติเมตร ปลาลังเพศเมียมีขนาดเท่ากับ 20.82 เซนติเมตร พบว่าขนาดแรกสืบพันธุ์มีขนาดใกล้เคียงกับปลาลังบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง อัตราส่วนเพศ อัตราส่วนเพศผู้ต่อเพศเมียของปลาลังเท่ากับ 1:0.94 โดยในเดือนมกราคมถึงพฤษภาคม และเดือนกันยายนถึงตุลาคม พบปลาลังเพศผู้มีจำนวนมากกว่าปลาลังเพศเมีย ความดกไข่จากปลาลังเพศเมียที่มีรังไข่ระยะเจริญพันธุ์ในระยะที่ 4 ความยาวตลอดตัว 20.6 ถึง 24 เซนติเมตร มีความดกไข่เท่ากับ 44,424 ถึง 78,783 ฟอง โดยเฉลี่ยประมาณ 55,000 ฟอง และพบว่ามีความดกไข่ต่ำกว่าผลการศึกษาในอ่าวไทยและประเทศอินเดีย แต่ใกล้เคียงกับประเทศอินโดนีเซีย ฤดูวางไข่ ปลาลังบริเวณอ่าวไทยตอนกลางสามารถสืบพันธุ์และวางไข่ได้ตลอดทั้งปี โดยมีช่วงวางไข่สูง 2 ช่วง คือช่วงเดือนธันวาคมถึงมีนาคม และเดือนสิงหาคม ผลการศึกษานี้สอดคล้องกับมาตรการอนุรักษ์ทรัพยากรประมงตามประกาศกรมประมงเรื่องกำหนดพื้นที่และระยะเวลาฤดูสัตว์น้ำมีไข่ วางไข่เลี้ยงตัวอ่อน ในที่จับสัตว์น้ำบางส่วนของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี พ.ศ. 2561 ในระหว่างวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ถึง 15 พฤษภาคมของทุกปี ขอบคุณค่ะ